ผมยืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับพี่เขาเล่นมายากลเขาสุดยอดมากเลยนะครับผม พี่เขาเจ๋งมากแล้วก็เห็นว่าทุกคนชูพัดนะครับไหนชูให้ดูได้ไหมครับชูพัดให้ดูได้ไหมครับ ส่วนใหญ่คนที่ถือพัดนี่จะเป็นแม่ๆเนาะ ร้อนเหรอครับหรือว่าไง ยกเว้นไว้คนหนึ่ง ร้อนเหรอครับ ร้อนไหมครับ มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย8 โมง 10 โมงห้างเปิด กลัวผมไม่มาเหรอครับหรือว่า กลัวผมเบี้ยวนัดหรือว่าไง คิดถึงใช่ไหมครับผม คิดถึงใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผมคิดถึงทุกคนเช่นกันครับ ชาววิเศษโอมแล้วก็กือ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ปีใหม่ไทยนี้ก็อยากให้ทุกคนโชคดีเพราะผมเองก็มีละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายเหมือนกันนะครับ กำลังจะเริ่มถ่ายก็คือดวงใจในไฟหนาวครับผม รู้หรอครับว่าตัวละครเป็นคนยังไง ไม่รู้ รอดูในละครครับผม คือก็เป็นละครอีกแบบหนึ่งครับที่เราได้เล่นเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากติดตามเป็นนางเอกใหม่ด้วยครับได้เล่นกับนางเอกใหม่ด้วยชื่อน้องจีน่า นางเอกใหม่ครับน้องจีน่าครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเขาบอกว่าเราเป็นป๋าดันเราบอกไม่ได้ครับ เราเอาตัวเองให้รอดก่อน แต่ยังไงก็ถึงบอกว่า ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับผมทุกคนต้องมีความฝันทุกคนต้องมีเป้าหมายครับผม